โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศ การศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำอำเภอปายทุกท่านครับ โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนเปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบแปด คนไปช่วยราชการจำนวนหนึ่งคนคือนางสาววรรณีเดชหิรัญกุล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส plus M ทุกขอบข่ายงานของการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษางานวิชาการงานบุคคลงานงบประมาณและงานบริหารทั่วไป ด้านการขับเคลื่อนระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดทำคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินการตามแผนพัฒนาที่วางไว้ดำเนินการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาดำเนินการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ ซา เพื่อรายงานผลการประเมินตนเองแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานด้านการประกันในชั้นเรียน โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส plus M ที่เกิดขึ้นจากชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง รางวัลใน คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง รางวัลใน คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชมเชยประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม สถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านงานวิชาการได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนนำไปใช้จัดการศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M ทุกกลุ่มสาระให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนรู้รวม ถึงการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยการบูรณาการในสาระการเรียนรู้ ผู้บริหารส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรจัดการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล และส่งเสริมการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center ส่งผลให้ครูนิตยพรยุ้งทองได้รับรางวัลระดับทอง ผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้ใช้สื่อระบบ โอ บี อี ซี Content Center ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมภาษาไทย และภาษาอังกฤษวันละคำเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนดำเนินการวัดประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายนำผลการวัดและประเมินผลมาพัฒนาปรับปรุง กิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นปัจจุบัน เป็นไปตามระเบียบว่า ด้วยการวัดและประเมินผลของโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง มิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด ด้านการนิเทศภายในผู้บริหาร ได้ดำเนินการบริหารจัดการระบบนิเทศภายในโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง มิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด รูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และเสนอเป็นประเด็นท้าทายตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ดำเนินงานตามแนวทางตามปฏิทินที่กำหนด การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านตัวเองด้านการศึกษา และด้านอาชีพส่งเสริมด้านความรู้ความสามารถความถนัดและความสนใจของผู้เรียนจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกถึงความสามารถด้านกีฬาดนตรีศิลปะ รำนกรำโต ผ่านกิจกรรมชุมนุม นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งคือหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกิจกรรมเด่นได้แก่กิจกรรมรำนกรำโต หนึ่งโรงเรียนหนึ่งทักษะอาชีพได้แก่อาชีพการปลูกผัก หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมครูได้แก่นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในสาระที่ครูรับผิดชอบ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งโครงงานนักเรียนได้แก่โครงงานคุณธรรม รวมถึงการจัดการเรียนรู้แบบเรียนรวมมีการจัดทำแผนการสอนรายบุคคล ไอ ไอ พี มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้และสรุปผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงานบุคคล ผู้บริหารและครูมีความมุ่งมั่นศรัทธาประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างในการทำความดีและมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงานมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนมีความรักความเอาใจใส่เมตตาต่อศิษย์และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นประจำรวมถึงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาบุคลากรด้วยความโปร่งใสมีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากรและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานส่งผลให้ผู้บริหารและครูได้รางวัลดังนี้ รางวัลของผู้บริหาร ผอ.ธนพัฒน์จองหมู่ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ระดับคุณภาพดีเยี่ยมผลงาน Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษา การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับหนึ่งโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลระดับดีเยี่ยมผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหารจัดการศึกษาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้สอน ครูนิตยพรยุ้งทอง หนึ่ง รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยมผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลคุรุสดุดีในระดับจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอนสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูอุทัยวันอินตะ หนึ่ง รางวัลระดับคุณภาพดีผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลคุรุสดุดีในระดับจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบห้า สังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูอุไรพรพวงมาลัย หนึ่ง รางวัลระดับคุณภาพดีผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลชนะเลิศการประกวดวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ระดับปฐมวัยจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และรางวัลรองชนะเลิศโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัยสำหรับครูผู้สอน จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบห้า จังหวัดเชียงใหม่ ครูเกษรินหมูคำ หนึ่ง รางวัลระดับคุณภาพดีผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ็ด สอง รางวัลระดับดีเยี่ยมผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอนสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพทระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูอรรถการเติกทร รางวัลระดับคุณภาพดีผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม การศึกษาโครงการ เอ เอฟ ที Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านงบประมาณโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารงาน อาร์ ซี ดี เอส The Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์เป้าหมาย แนวทางการพัฒนาของโรงเรียนให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและบริบทของโรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายงบประมาณตามที่ได้รับจัดสรร และมีการขอความเห็นนอกชอบแผนปฏิบัติงานประจำปีและแผนการใช้จ่ายงบประมาณต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนดำเนินงานด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้วางแผนกำหนดนโยบาย และแนวทางการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ ในการบริหารจัดระบบฐานข้อมูลสถานศึกษาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งบุคลากรมีการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน และพร้อมในการใช้งานมีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้แข็งแรงปลอดภัย และใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้อยู่เสมอมีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม และดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทางโรงเรียน ยังได้จัดกิจกรรมการพัฒนาส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน โดยมีครูพระจากวัดกุงแกงมาอบรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม แก่นักเรียนทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ทางด้านความสัมพันธ์ชุมชนทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนในการพัฒนาผู้เรียนพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และเป็นแหล่งบริการทางวิชาการแก่ผู้ปกครองชุมชน และแก่โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนสายใต้ต่อไป